เมื่อสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเรียบร้อย มาดูวิธีการรับออเดอร์บน Wongnai Merchant App กันค่ะ เมื่อมีออเดอร์เข้า ร้านค้าสามารถกดรับออเดอร์ได้ตามปกติ โดยจะเห็นออเดอร์ที่มีคำว่าคนละครึ่ง โดยสามารถสังเกตแถบสีสถานะจำง่ายๆเลยค่ะ แถบสีเหลืองกำลังรอลูกค้าชำระเงิน อย่าเพิ่งทำอาหารนะคะ หลังจากที่ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว แถบสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ต้องรีบกลับไปที่แอปถุงเงินเพื่อกดยืนยันภายใน สิบ นาที หลังจากนั้นแถบสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ร้านค้าสามารถเริ่มทำอาหารได้เลยค่ะ และเมื่อทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถกดปุ่มพร้อมจัดส่ง ถ้าจำเป็นต้องยกเลิกออเดอร์ หากทางร้านยังไม่ได้กดยืนยันคำสั่งซื้อบนแอปถุงเงิน หรือแถบสถานะยังคงเป็นสีเหลืองอยู่ สามารถกดยกเลิกออเดอร์บนแอปถุงเงินได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากกดยืนยันคำสั่งซื้อบนแอปถุงเงินไปแล้ว ให้เข้ามาที่ Wongnai Merchant App และกดปุ่มยกเลิกและแก้ไขออเดอร์ หลังจากนั้นกดที่ปุ่มศูนย์ช่วยเหลือค่ะ ทั้งนี้เพื่อประสบการณ์ที่ดีควรโทรแจ้งลูกค้าก่อนกดยกเลิกออเดอร์นะคะ ง่ายนิดเดียวทำตามขั้นตอนนี้ร้านของคุณก็พร้อมโกยยอดคนละครึ่งได้แบบราบรื่นค่ะ